บ่แม่นแก้วหน้ามาบ่
แม่
แก้วมานี่แก้วมานี่นี่พันหอดย่างแปลงร่าง สวัสดีพ่อแม่ FC ทุกคนจ้า ฝากสุสายใยนี่เด้อ ต่อมาปีนี้นี่สิเป็นบ้าให้เบิ้ง
ปีบางหันบ่
เป็นบ้าเบิดปีเบิดเดือนจนสอดแจ้งเป็นแล้วเป็นเลยปีหน้าก็สิเป็นไหม
เออทั้งนี้กระเทาเบิร์ดปีแล้วแม่
ก้าวถึงแก้วหน้ามา อยู่บ้านป่านกขาดอน บ่มีไผสิอ่อนซ้อนว่าโตเป็นคนให้หน้ากะเบิ่งบ่ได้ไผเห็นกะไล่ขาเขาเอิ้นอีนามาแต่ยังน้อยดอกไว้คน จากน้ำใดสิหลุดพ้น
ให้ระบาด
จากน้ำใดสิหลุดพ้น จากบ่วงโนแม่นกรรม เนื้อตัวดำเกินคนส่วนหัวเป็นคือหมาถ้าคือผีบาย่างไปมาเอ้ยอยากเต้นดอง อยู่ดีๆก็อยากคองเป็นเสียงมา ให้เพิ่นฟัง น้อละครเอ้ยโอ้ยหน้า โอ้ยหนอ และหน้า
อายุของนางนำ18 ปีกำลังไงไสยศาสตร์หรือป่านั่งหูจูประการ มื่อนี้ออกมาเล่นอยู่บ้านในระหว่างเคหายังบ่มีไผไก่กับผ่านทางมาพี สาวเนี่ย เอาละ โอ้ โอ้บ้าย่องตัวละเหรอ
โอ้เห็นมาก็ได้เนาะจะไม่เตะกันไว้อารมณ์กำลังข้างอยู่
โอ้มัน
พี่น้องจ๋า
นี่คือเปลี่ยน
หนู คือแก้วนามา อยู่บ้านป่าดอกขาดอนกระท่อมเป็นเฮือนนอนอยู่มาแต่ยังน้อยไผมาเห็นดอกคอยผ้ากันแซวผ้ากันว่าเขา เอิญนี่นามาแล้วตั้งแต่นั้น เดินเช้าขึ้นมาแก้วมีเรื่องสิว่าสุพ่อสุแม่ฟังแต่ว่าพ่อแม่ก็จ้า ว่าไปทางไหนดอก หาจังไหนก็หาบ่พอ แก้วเก็บเบาได้สินี่แม่เดินหาพ่อกับแม่กันเด้อ พ่อจ๋าแม่จ๋า
มันมาเดินมันมายาง
พ่อจ๋า อยู่ล่างนั่นเหรอ มีแม่หลายคนเนี่ยพ่อจ๋า
อ้าว อ้าว
พ่อ ใช่ล่ะ โอ๊ย พ่อจ๋าแม่จ๋า
ไม่ยังกันเลยเนี่ย
แก้วมีเรื่องสิว่าสู่ฟัง
โอ้ยมันสิตาย
โอ้ยหมู่บ้านเมื่อก่อนเนี่ยหมู่บ้านเมื่อก่อนนี่จักหมาตัวไหนดอก
เรื่องหยังล่ะลูกหลา
มันมาเห็นบ่าวตกอยู่ข้างเถียง หน้าเฮานี่ล่ะแก้วเก็บได้แก้วจะไปเล่นน้ำมูแก้วอยากได้พอดีเลย งา
ที่เลี้ยงมากๆเลยทีละ
แม่จ้า
ไปเอาไว้พอกับแม่พวกกันนะลูกหลา
ทาแก้วอยู่นี่นะ
เออรีบไปรีบมาดูสิ
เอาพ่อไป
ลูกหมาตัวไหนพอตัด
เป็นตาสะอ่อนเนาะลองลองใส่บ่แก้วนะ
นั่นนี่ไหนละมันว่า แจ็คว่าหมาตัวไหนเห็นวาวขาดพระพี่พระทัน ก็แสดงว่าพระปิ่นทองนี่
ไป
เป็น อีนั่นมันว่าเนาะกูบ่ได้ว่าดิ เอ้ยพระโอรสเขารอกรอสิมาว่าหมาจังไหน เอ้า
มาแล้ว
เฮ้ย ยูหู ยูหู พ่อใหญ่
เสียงหมาตัวไหนวะ
เอาหมาจังไหนบ่เป็นหมา
เอ้า ไม่ยังพูดได้เลยเนี่ย
อามาต
มาติ
เธอ
ไม่ยังหรอวะ
พ่อใหญ่นั่นแม่ลูกเจ้าว่าหัน
แม่นลูกพ่อเนี่ย
มันไปได้เล่าดวงนี้มันตั้งแต่ใส่
<laughs> มันบอกมันเก็บอะไรอยู่ทางคุณละ
โอ้อันว่าหมาตัวไหนเฮ็ดขาดมาตีเจ้าระวังข้อขาดด้วยนั่นว่าวพระโอรสข่อยคักๆนี่นั่นลูกพญาลูกพญา
แม่อีก
พระโอ
เอ้า
พระโอ
ไม่ยังละเพิ่
มาตูแถวเขาคือมาตูแท้
มีมึงบาดนี่
ไม่ยังละ
โอ้ว้าว
งามมาคักเลยแล้วงามผู้ใดดอก
ว้าว ย่างออกมาบัดนี้กูว่าเป็นพระซื้อไม่วัด
โอ้
โอ้ยเอาฮอดประตูโค้งวัดมาใส่
โอ้
ใส่เดี๋ยวนี้ประตูโค้งก่อน
นั่นได้เลี้ยงยากยากด้วยหัวเจ้าของ
โอ้ย
โอ้ว้าว
เห็นไปวาวน่ะนะ
แม่ไหนอีพอ
พระองค์เอ๋ย
ฮะ
นั่นนั่นนั่นว่าวของพระองค์ลอยมา
มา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 
ผู้ยิ่งนั่นเองขึ้นไปเบิ่งของพระองค์
นี่มันมาเขาไปดีนี่วะ
เพิ่นชุดไปเบิ่งเอาพระเจ้าค่ะ
โอ้ย
หมูแดงหมูแดง
ห่วยคืออยู่น้ำผู้สาวเดี๋ยวนี้
สีเหลืองเอออยู่เอานะ
เห็นผมร่อนอย่างดีผู้งามเห็นบ่ส่ง
สะอ่อนก็ได้บ่าวงาม
ผู้สาว
โอ้ย
ผู้สาว
ผู้ใดเอ่ยวะ
ผู้สาวว้ายโอ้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 ย
มันจะ
โอ้ย
เดี๋ยว ผู้เจ้าแล้วทำไม
ตกใจหมด
โอ้ยอันนี้คนหรือหมาเนี่ย
คน
คนยังไงยังหมามันหนาขึ้นมาแท้
โอ้ผู้งามตัวน้องมหาวนาขึ้นมา
โอ้ยว่าหนางามตัวเฮอ
งามที่สุดในประเทศไทยแล้ว
เป็นจังไหนเขาเอาเขียวออกมาอยู่ทางนอกมาเนี่ย
นั่งชุดเบิดหมู่บ้านแล้วล่ะ
เดี๋ยวกาสร้าง
คนดีๆบ่เนี่ย
คนจ้า
โอ้ยโตก็คือคนอยู่ดอก
ฉีดยาแล้วบ่กัดดอก
<laughs> แต่ว่าหนายังนี่ก็คือมา
ฮะ
นี่บ่ที่เขาสาเขาลือว่า
เนี่ย
นั่งหนามานี่บ่
กาสร้างอยู่
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
คำกนามาสมคำกนามา เห็นว่านามาจังสี่น่ะ มีไงนะจิว่าบ่ได้มา
โอ้ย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  โอ้ย โอ้ยเอาละนั่งหนามา
อยาก
จ้า
เอาว่าเขาขึ้นมาได้แล้ว
โอ้ย เจ้าเป็นไผกันมาหาตัวมาเจ้าอันนี้แก้วแก้วได้มันก็ต้องเป็นของแก้วตัว
โอ้ย
โอ้ย
ฟังให้ดีเด้อนั่งแก้วหนามาเอ้ย
ฟังเด้อตีหูฟัง
เฮาเองนี่ คือพระโอรสปิ่นทอง
รีบทำความเคารพพระโอรสเดี๋ยวนี้
พอรถกินทางว่ะ
เออ
ชักว่าอยากข้อขาด
อันผู้มักชักว้าวว้าวว้าว
โอ้ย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 
บอกไปว่าสิคะ มักแรงเปล่ามักแรงเปล่า มักแรงเปล่านะบอกพี่คะ
เออนั่นละ
เฮ้ยแต่ว่าบางคนพี่คะจะได้พี่
โอ้ย มาถวายตำแต่เดี๋ยวนี้
ละลายจังสีไปขี่เส้นหน้าจากบาทเนี่ย
โอ้ยเกี่ยวเอ้ย
และในตอนนี้
ตอนไหน
ตอนนี้นะยังมันชอ และในตอนนี้ และในหัวใจมีแก้วหูละว่าเพิ่นเป็นไผ แต่ว่าในหัวใจสิคิดหาได้ทางแกง แก้วสิลองได้เสแสง
ขาดก่อนสนอว่าเนาะ
ทั้งหัวแข็งบ่ยอมอ่อน
อยู่จะซื้อว่าเป็นอีหลีดิ
ต้องรับปากสักก้อน
แต่นี้เราไปยังเลย
ต้องรับปากสักก้อนตามคำแก้วนี่เบาสิเอาให้ดอกทรงคืน
ตามหน้าตามหลัง
บ่ตกลงสิทิมเมาหรือใส่พื้นเงียบ
โอ้ยโอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้ยเนาะ
ขอร้อง
โอ้ย
บ่เสือลองว่าเป็นหยังอย่ายังใจ อีนางแก้ว
โอ้ย เอาไรแก้ว ในเมื่อหูแล้วว่าเป็นไผกันส่งมาเอามาซะมาสิขาดก่อน
บ่ได้พระองค์ต้องให้คำมั่นสัญญารับปากกับแก้วก่อนได้บ่ล่ะ
ได้ มาสารปากซื่อๆมาสิอย่างเอียงเจ้าต้องการหยังบอกมาเลย
แก้วอยากจะให้ป้าพาเผารถให้แก้วไปเป็นพระเมสีในเวียงในวังนะบ่แก้ว
สามหาว โอ้ มองมาเบิ่งสารลูกสารลังเจ้าของ ปาดโท ต่อปากต่อคำดีปะนี้
ตอง
มึงไม่อยากข้อขาดไว้แก้วฮะ
วะ
มาแล้วหลวงพระองค์
กะลองมองที่หละพระองค์ ระวังข้ออีแก้วขาดก็ว่าพระองค์เนี่ยอันนั้นไม่ใช่ขาดก้อนกันสิ
โอ้ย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 
โอ้
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
บอกคอยเอาย่องเอา
ฮะ ย่องเอา
คนจังสีมันบ้าย่องตัว
มักย่องสันบอก
ว่ามวนมวน
นี่
จ้า
อีหลามา
โอ้ย กับว่าจังหยังอีหล่าคนงาม
โอ้อีหลาคนงาม
เออ
มึงบ่เคยย่องผู้คนผู้หายปานนี้เนาะ อีหลาคนงามเอ้ย
จ้า
ยังมาเยี่ยมไกลๆอ่ะโอ้ยเนาะเป็น
แขวกากซากอยู่
แต่ย่านเนี่ย เอามาเฮาคืนได้บ่ เฮาสิรับปาก
รับปากว่า
รับปากว่า วันที่30กุมภา
30 กุมภาพันธ์มันไม่อยู่ที่สูง
30 กุมภาบอก
อยู่ซื้อ30กุมภา
อีกโดนพ่อ
ให้ทาอยู่นี่ละ เดี๋ยวให้สหายเสนาบาทนี่กับเวียงกับว่างแล้วเอาขันหมากเขามาแห่รับเจ้าเข้าไปในเวียงในว่างตกลงตามดีบ่
พี่
ไอ้นี่ละเนาะ
อาจารย์แม่จ๋า
มันบ่หาย
แกจะได้ผัวแล้วเด้
โอ้ย
แกจะได้ผัวแล้ว อาจารย์แม่จ๋า เป็นพยานให้แกเด้อ
หัวซื่อๆกันเสีย
อามา
ไม่อยาก
หูเจ้าได้ยินบ่ล่ะมันบอก
ได้ยินแล้ว
30 กุมภามาเอาเด้อ
เออ
บ่มาห้ามนี่นั่งวันเรียกวันว่างแท้
เออถ่ายอยู่นี่ละ30 กุมภาเจอกัน
มกรากุมภามีนาเมษา มกรากุมภามีนาเมษา
เศร้าเนี่ย
เอาละ
โอ้ย30กุมภาพันธ์นั่นละ
พี่คะ
เอาวางขึ้นมามันสิขาดก่อนมา
บ่ได้หอมแก้มแก้วจะต่อหนึ่งก่อน
หัว
ว่า
หอมเลย
ทางว่า
เฮ้ย
ฉีดน้ำหอมมาแล้วพระองค์
หอมจังไหนข่อยจะว่าเป็นบ่อสัตว์ดี
เอามาหอมมาให้เด้ให้หอมมาแม่ให้หอมมา
ฉีดยาไป
นั่นเห็นบอกว่าให้หอมอยู่
เออมีหอมกระเทียม
พอหอมก็ไม่ได้แล้วนะเอาหอมไหม
มึงบอกหอมซื้อๆขนข่อยลุกเลยนี่ ป่าทั่วหอมเลยพวกสาธุเด้ออย่ากูบาปได้ปะ
คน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 
โอ้
โอ้ย
ย อีปอบเป็นกระยานแต่เขาบอกหอม
อย่าปากคนกำลังฟิน
มืออื่นมึงให้กูเรียนเป็นแก้วหน้าม้าฉันแล้วกูอยากตื่นหอม
เขาบอกหอมจะหรอก
รับตาจะป้าหอม
โอ้ลำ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 
จะเป็นบ่อด้วยกูเลย
ถือว่าล่ะถือว่า
เอามาเถอะ
นี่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 
พระองค์
เออ
หอมบ่
หอมหอม
หอมแบบไหน
หอมคือขี่นี่ละ
มึงเทียบรถเทียบรถหมา
โอ้ย โอ้ยบ่ได้หมดเลย30 กุมภาพันธ์อยู่นี่ละ
อย่าลืมนะพี่คะ
บ่ลืมดอก
อย่าอธิษฐานอยู่นี่นะผู้บ่าว
ผู้ฟังเอ้ยละซ้ำตัวคนหน้ามาสิยาคาดอกมันยาง
ปืนบ่เสียง
มันผสมเวียงวางจังคือนอพี่บ่า
30 กุมภา
ให้เบิ่งดินกับป่าหงกับกาดอกคนเผา ฝันเอาเด้อ ละฝันเอาเด้อหมู่เจ้าเพียงคำเบา
บ้านเอา
บ่ใส่ใจโอ้ยนอคนโอ้ยโอ้ยละนะ ถ่ายที่นี่ละโอ้ยอย่ามาบาดเลยเถอะ
นี่ล่ะเขาว่าคนฉลาดต้องเป็นโง่ของคนเหยียบ